5 เหตุผลนะคะทำไมต้องซื้อรถที่ NL Auto Car ค่ะ 1 นะคะ อนุมัติไวภายใน 24 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ได้รถใช้แน่นอน แถมยังมีสถาบันการเงินรองรับมากกว่า 10 สถาบันด้วยค่ะ 2 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็ออกได้ใช้เอกสารไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพค้าขาย รับเหมา พนักงาน หรือรับราชการนะคะ สามารถออกกับทางเราแบบฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ส่วน 3 นะคะ ทางเรามีเซ็นเอกสารให้ถึงที่ และส่งมอบรถให้ถึงที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง หรือโซนอีสานนั่นเองค่ะ ทางเราจัดส่งให้ฟรีค่ะ 4 นะคะ ทางเรามีรถให้เลือกมากกว่า 300 คัน หรือมากกว่า 3 สาขานั่นเองค่ะ มีทั้งรถเก๋ง รถกระบะ และรถ 7 ที่นั่งนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกชมได้ที่อ่อนนุชระหว่าง 37 หรือ 39 ส่วนข้อ 5 นะคะ ทางเรามีรับประกันหลังการขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์ เครื่องเกียร์ ทางเรารับประกันให้ตาม book service เล่มนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจออกรถกับทาง NL Auto Car สามารถทักมาที่ ID Line ด้านล่างนี้นะคะ เซลเติ้ลยินดีให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ